ใบ้หวยถูกแม่นมาแล้ว4งวดติด งวดนี้นกเอี้ยงบอกมาแล้ว3ตัวตรงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ฮือฮานะคะ เมื่อนกเอี้ยง สีดำชอบใบ้หวยนะคะ งวดนี้บอกมาแล้วนะคะ3ตัว เน้นๆเลยนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะคะ มีนกเอี้ยงสีดำชอบใบ้หวยนะคะ อาศัยอยู่ภายในกรงที่บริเวณโคนต้นมะม่วงของบ้านนะคะ ติดกับ ต้นคำชะโนดริมสระน้ำ วัดเยื้องคงคารามหมู่1ตำบล เทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะคะ โดยเป็นนกเอี้ยงสีดำนะคะ อายุประมาณ 8-9 เดือนนะคะ มีชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยงนะคะ โอเลี้ยงสีดำนะคะ เป็นนกเอี้ยงที่เชื่องมากนะคะ คุ้นเคย แล้วก็เล่นกับชาวบ้านทุกวันนะคะ แล้วก็จะมีนักเสี่ยงโชคเข้ามาถามนกเอี้ยงนะคะ ว่าให้หวยอะไร หวยจะออกอะไรประมาณนี้นะคะ นางพูนทรัพย์แซ่ตั้งอายุ 75 ปี ชาวบ้านเล่าว่าเมื่อหลายเดือนก่อน มีลูกศิษย์วัดไปพบ มีลูกนกเอี้ยง สีดำตกลงมาจากรังบนต้นไม้นะคะ จึงได้นำ ไปให้ทางพระครูสังฆรักษ์ สมพงษ์เจ้าอาวาสวัดเยื้องนะคะ ดูแลเลี้ยงไว้แล้วก็ตั้งชื่อให้เจ้าโอเลี้ยงนะคะ ตั้งชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยงนะคะ อยู่มาวันหนึ่ง ทางนายกำธรกลิ่นจำปาอายุ 55 ปี ชาวบ้านได้นำกระดาษเขียนตัวเลขมาม้วน แล้วก็ยื่นให้เจ้าโอเลี้ยงจิกเสี่ยงทาย แล้วตนเองก็เอาเลขไปเสี่ยงโชค ปรากฏว่า ตรงเป๊ะเลยนะคะ ถูกมาแล้ว4งวดซ้อนนะคะ และครั้งนี้เจ้าโอเลี้ยงก็เสี่ยงทายอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าโอเลี้ยงจิกกระดาษตัวเลขเสี่ยงทายได้เลขนี้เลยนะคะ 567 นะคะ 567 เพราะ4งวดมาแล้วนะคะ แม่นมาแล้ว4งวดนะคะ ซึ่งทุกวันนะคะจะมีชาวบ้านที่เชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยงนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพ่อปู่พญานาคที่ต้นคำชะโนดแฝงอยู่ในร่างของเจ้าโอเลี้ยงนะคะ ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนั้นนะคะ ซึ่งมีชาวบ้านเดินทางมา ที่วัดเยื้องแล้วก็ไม่พลาดที่จะขอเลขเด็ดจากเจ้าโอเลี้ยงนี้ทุกวันนะคะ จนเป็นนกเอี้ยงที่ใบ้หวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ใน รอบๆนั้นแล้วนะคะ เขาบอกว่าแม่นราวกับตาเห็นแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความน่ารักที่คุ้นเคยชอบเล่นกับชาวบ้านเป็นขวัญใจทุกคนที่พบเห็นนะคะ โดยทุกวันนะคะ เจ้าโอเลี้ยงจะบินเล่นอยู่ตามต้นไม้แล้วก็เดินเล่นกับชาวบ้านภายในวัดนะคะ โดยจะบินเล่นแล้วก็เดินเล่นอยู่รอบๆต้นคำชะโนดและหากไม่มีใครอยู่บริเวณดังกล่าว ทางลูกศิษย์วัดก็จะทำการเอาเจ้าโอเลี้ยงใส่กรงไว้ที่โคนต้นมะม่วงเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ก็เป็นความน่ารักของนกเอี้ยงนะคะ คนก็ชอบขอหวยนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปดู ไปขอโชคขอลาภนะคะ ก็ไปได้นะคะที่ วัดเยื้องคงคารามนะคะ อยู่ที่ตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะคะ ท่านจะพบนกเอี้ยงใบ้หวยแม่นๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ